ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มาพบกับ
ครับผม
AM Asset
อีกแล้วครับท่าน
ครับผม
<laughs> ครับ
ก็ วันนี้พานักธุรกิจนักลงทุนมาดู
ครับผม
อันเนี้ย น่าสนใจมาก
ครับ
ผ่านไม่ได้เลย
ก็แปลงนี้ก็ทำเลนะ
สำหรับ ทำเลดี
ด้วยค่าทำเลด้วยความคุ้มของตัวสิ่งปลูกสร้างนะต่างๆนะ
ใช่ ครับผม
วันนี้ต้องอาจจะต้องขอใช้เวลาเยอะค่อนข้างเยอะนิดนึง
ครับผม
นะเพราะสิ่งปลูกสร้างหลายรายการมากๆค่อนข้างคุ้มค่ามากๆเลยสำหรับแปลงนี้ท่านใดที่ หากำลังหาที่ไว้ทำธุรกิจต่างๆไว้ต่อยอด ผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์สำหรับพวกนักท่านทำธุรกิจต่างๆเนาะเช่นพวกโกดังพวกอะไรเงี้ยผมว่าตอบโจทย์มากๆ
ครับผมใช่ ครับผมจุดพักสินค้าเพราะว่า
ใช่
เนื้อที่ค่อนข้างจะเยอะมาก
ใช่
เนื้อที่นี่18ไร่
ครับ แล้วก็อย่างคือผมว่าจุดเด่นจริงๆเลยของแบรนด์นี้คือค่าทำเล
61.5 ตารางวา คือ ค่าทำเล
นะค่าทำเลแล้วก็ราคา
ตัวโครงสร้างหนึ่ง
เดี๋ยวเรื่องราคาเดี๋ยวมาว่ากัน
ใช่
นะครับผมก็ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนพี่โอ
ครับผมอันเนี้ยเราอยู่ที่ถนน น้ำอ่างทองแสนขัน
ครับ
หรือสี่แยกน้ำอ่าง
เอาง่ายๆเลยเนี่ยด้านซ้ายมือที่เรากำลังชี้เข้าไป
ครับผม
ประมาณ200เมตร นะครับ
อ่า
คือสี่แยกไฟแดงบ้านน้ำอ่างสี่แยกใหญ่บ้านน้ำอ่างว่าเลี้ยวซ้ายไปพิษณุโลกเลี้ยวขวาเข้าไปเมืองอุตรดิตถ์
ครับผม ใช่
นะครับ ก็ตรงเนี้ยเราก็ติดถนนเส้นหลักเส้นนี้แหละนะครับหน้ากว้างมากๆแปลงนี้
ก็หรือถนน
ครับหน้ากว้างมาสักประมาณเกือบ100 เมตรอะประมาณ100 เมตรหน้ากว้างติดถนนที่ดินถมแล้วเต็มพื้นที่อีกต่างหาก
ใช่ ครับผม
นะ มา
ก็ ที่ดินแปลงนี้นะครับเนื้อที่18ไร่61ตารางวานะครับก็จะประกอบด้วย
ครับ
อาคารพาณิชย์3คูหา2ชั้น หนึ่งหลัง
มา นี่เลยเดี๋ยวพาเดินดูเลยดีกว่าพี่โอ
โกดัง นะโกดังสองโรงเรือนอ่ะสองโกดังอ่ะ
รายละเอียดเยอะแปลงนี้ ครับ
แล้วก็มีหน้าร้านสำหรับค้าขายอีกแล้วก็มีบ้านอีกหนึ่งหลัง
ครับ ครับ
นี่นะครับส่วนด้านขวาเนี่ย ด้านขวาที่เรากำลังเห็นอยู่นะครับก็จะเป็นตัวอาคารพาณิชย์
ครับเดี๋ยวให้น้องเบนพาเดินมาดู
2 ชั้น
พาน้องเบนพาดูเลยวันนี้
ครับ
เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นหน้าพวกเราสองคนหน่อยเห็นกันบ่อยแล้วเดี๋ยวให้ดูสิ่งปลูกสร้างดีกว่าวันนี้
ครับผม
เพราะหลายรายการมากๆนะครับ อย่างหลังนี้นี่พื้นที่สอยกี่ตารางเมตรพี่โอ
พื้นที่ใช้สอยอยู่ประมาณ240ตารางเมตรประกอบด้วยห้องนอน3ห้องนอน4ห้องน้ำ
ครับ
อันนี้คือพร้อมเข้าอยู่เลยนะครับเพราะทุกอย่าง
ก็ใช้สำหรับเป็นหน้าร้านได้นะเป็นโกดังเป็นที่อยู่อาศัยได้เลยเพราะชั้นสองเขาผมเห็นแล้วมีติดตั้งแอร์มี built-in มีอะไรครบ
ก็อันเนี้ย
นะ
พร้อมเข้าอยู่เพราะว่าเป็น3ห้องนอน4ห้องน้ำมีห้องครัวห้องพระอะไรเรียบร้อย
ครับ ครับ
ที่สำคัญแถมแอร์4เครื่องเครื่องทำน้ำอุ่นอันนี้พร้อมเข้าอยู่
ใช่ มา
เบนซ์เอามาทางนี้ก็ได้
ด้านนี้ต่อเบนซ์ แล้วก็วันนี้ได้น้องเบนซ์นะครับมาเป็นช่างภาพให้เราวันนี้ตากล้องนะครับ
ครับผม
พอดีนาชาติดธุระวันนี้
ถือว่าคุ้มมากๆสำหรับตั่วโครงสร้างอาคารหลังนี้
ใช ก็จะมาเป็นตัวโกดังหลังที่สองเนาะเป็นหน้าร้านเนาะ
อันนี้จะเป็นหน้าร้านนะครับ ก็พื้นที่ใช้สอยอยู่ประมาณ 280 ตารางเมตร หน้ากว้างอยู่ประมาณ20เมตร
ใช่
ประมาณ20เมตร
หมายถึงตัวอาคารนะ
ใช่หน้ากว้างของตัวอาคารหลังนี้
ต้องเนี่ยใช่นอก ก็ตรงนี้ถ้าท่านใดจะซื้อไปแล้วก็เอาไปทำเป็นหน้าร้านต่างๆเนี่ยอันนี้เขาก็ใช้เป็นหน้าร้านนะ
ครับผม
ตอนนี้ก็ทางคนขายเขาก็เปิดเป็นร้านขายอุปกรณ์การเกษตรเนาะ
ครับผม
มาถึงอันที่3
แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นโกดังเก็บของสำหรับใช้โชว์สินค้าหรือสำหรับที่ธุรกิจท่านอื่นจะเป็นจุด
ใช่ โกดังเก็บสินค้าก็ได้นะตัวนี้
สต็อกเขาเรียกว่าสต็อกสินค้าไว้
สต็อก โกดังสต็อกสินค้าตัวนี้ก็จะเป็นโครงเหล็กนะ
ครับผม
เทพื้นเป็น footing เป็นตัวคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับแล้วทุกอย่างเป็นโครงเหล็กทั้งหมดนะตัวนี้ก็เหมาะสำหรับการทำเป็นโกดังแบบเก็บสินค้าสต็อกของสต็อกสินค้านะ
ครับผม ลองถ่ายไปดูมุมไกลๆดิเบนซ์เขาจะได้เห็นตัวว่า ท่านผู้ชมจะได้เห็นว่าใหญ่ขนาดไหนกับพื้นที่ที่ตั้งอยู่เนี่ย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ กี่ตารางเมตรนะพี่โยหลังนี้
อันนี้ประมาณ140ตารางเมตร
140 ตารางเมตรสำหรับด้านโกดังที่เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กที่เป็นโรงงานสต็อกของตัวนี้
ครับผม
นะ
โกดังนี่ก็คือเป็น มียกระดับนะ2ชั้น
เป็น step อย่างนี้ป่ะเป็น step เป็น
เป็น step 2 ชั้น
step
ครับผม
หลังคาก็เป็น metal sheet นะเรียบร้อย นะครับ เป็นไงบ้างครับภาพเสียงวันนี้นะครับ
ก็ เป็นไงชัดเจนดีไหมครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่กำลัง
ครับผม ครับ
ชมอยู่นี่คือ
ครับวันนี้เผื่อใครเพิ่งเข้ามาพี่ขอรายละเอียดอีกสักหนึ่งรอบวันนี้เราอยู่ที่ไหน
ครับผม วันนี้เรามา อยู่ที่แยกน้ำอ่าง
ครับ
ครับผมเป็น ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างสำหรับทำธุรกิจ
ครับ ครับผม
ต่อยอดลงทุนโกดังสินค้าก็คือ
ครับ
ต้อง
ท่านใดที่ต้องการหน้าร้าน ต้องการที่ดินแปลงใหญ่ๆทำเลดีๆสำหรับ
ครับผม
ประกอบธุรกิจต่างๆนะผมว่าร้านรับซื้อเกษตรเนี่ยขายอุปกรณ์เกษตรหรือว่าจะเป็นโอ้ได้ทุกอย่างนี้ว่าพอสเกลใหญ่มากๆแปลงนี้นะ
ใช่ ครับผม ครับผมก็เนื้อที่18ไร่ 61.5 ตารางวานะครับ
ครับ
ก็ในพื้นที่แปลงนี้ก็จะประกอบด้วย หนึ่งอาคารพาณิชย์2ชั้น
ครับ
แล้วก็มีร้าน
มีหน้าร้าน
มีหน้าร้านสำหรับค้าขายแล้วก็มีโกดัง2โกดังมีบ้านเดี่ยวครับผม
ใช่ มาเมื่อกี้เราพูดไปแล้ว3โกดังด้านหน้า3สิ่งปลูกสร้าง3 อย่างด้านหน้าเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังกันต่อพี่โอไป
ครับผม ครับผม
วันนี้ ท่านใดที่กำลังหาที่ดินนะครับ
บอกเลยว่าทำเล
พร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับเอาไว้ประกอบธุรกิจ
ใช่ทำเล
อยู่อาศัยได้ด้วย
ครับผม
ผมว่าที่นี่คือแบบ แค่ค่าสิ่งปลูกสร้างก็แบบ
ครับผม
คุ้มมากๆแล้วอ่ะ
ใช่ใช่
มาเดี๋ยวเรานี่เลย
เนี่ยเข้ามา
ตัวนี้เป็นคืออะไร
หันไปเจอด้านขวา
สีสวยเนี่ย สีสวยๆอย่างนี้
ก็จะเป็นโกดังสต็อกเก็บสินค้า
ใช่
อันนี้
คือถ้าใครมาจะเนี่ยถ้าจะเป็นเราเป็นร้านรับซื้อเกษตรตรงนี้เก็บปุ๋ยเก็บข้าวเปลือกนะข้าวโพดนะได้นะเพราะเขาเทไว้หนามากนะ
ได้หมดเลย
footing หนา
ใช่ใช่ใช่
นะ ตัวนี้กี่ตารางเมตรพี่โอครับขอรบกวนนิดนึง
อันนี้อยู่ประมาณ 270ตารางเมตร
270 ตารางเมตรนะเป็นอาคารเป็นโครงเหล็กเทฟุตติ้งข้างในก็โล่งๆนะตอนนี้
ครับผม โครงเหล็ก ครับผม
ขออนุญาตพอดีเขาสต็อกสินค้าทำอะไรไว้อันนี้เราก็
ใช่
ถ่ายให้ดูมุมกว้างสวยๆนะครับ
อ่า
แล้วก็มาทางด้านฝั่งซ้ายมือครับฝั่งนี้เดี๋ยวให้น้องเบ้นแผนกล้องกลับไป
ครับผม
ก็จะตัวนี้เป็นบ้านเนาะ
อ่า
ตัวนี้ก็เป็นไม้นะครับนี่เลย
คือเอาง่ายๆนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับ
ครับ
กับราคาที่ดินกับตัวสิ่งปลูกสร้างผมว่าคุ้มมากๆนะ
ใช่
ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่ถือว่าคุ้มมากๆนะ
สิ่งปลูกสร้าง5รายการอะ
ใช่
ใช่ไหม
ครับผม
เนาะด้านหน้าก็จะมีอาคารพาณิชย์3ชั้นอาคารพาณิชย์2ชั้น3คูหา
ครับผม
มีหน้าร้านนะครับมีโกดังหลังที่1เมื่อกี้ก็เป็นโกดังหลังที่2นะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นโซนบ้านพักอาศัยละ
ใช่ อ่า
ตัวนี้เดี๋ยว
เดี๋ยวส่วนภายในรูปอะไรต่างๆเดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้
ถ้ายังไง ใช่
ใต้คอมเมนต์นะเพราะว่า
ครับผม
ถ้าพาเดินวันนี้ไม่จบแน่ เพราะว่าแต่
<laughs> ไลน์นี้ น่าจะต้องมีแบบเป็นชั่วโมงถ้าแบบให้ดูทุกซอกทุกมุมแล้วเดี๋ยวเราท่านใดสนใจข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติม
ครับผม
เราแปะลิงก์แปะคอมแปะรูปภาพแปะอะไรให้นะ
ใช่
อ่ะพี่โอขออันนี้หน่อยรายละเอียดของบ้านตัวนี้เดี๋ยวให้น้องเบนพาเดินดูรอบๆนะ
อัน นี้จะเป็นบ้านเดี่ยวนะครับเป็นยกใต้ถุนสูงเป็นบ้านไม้นะครับ
บ้านไม้
อ่า
ก็จะเป็นทรงแบบทางเหนือเนาะเป็นร่วมสมัยนะครับผมก็จะมีเป็นตัวห้องครัวแยก
อ่า
นะครับแล้วก็ด้านนั้นก็จะเป็นบ้านเดี่ยวบ้านไม้ใต้ถุนสูงเนาะ
ครับผม
ครับผม เนี่ยครับไม้สวยๆ
ก็ ใช่ภายในบ้านจะประกอบเป็นห้องนอน3ห้องนอนนะครับ3ห้องน้ำมีห้องพระ
นะ ครับ ครับ ครับ
และที่สำคัญอันนี้ผมชอบมากเลยเป็นครัวแยก อันนี้
ครับผม
ดูตัวบ้านก่อนเป็นบ้านไม้นะครับทำไว้ ร่มเย็นสบายครับอยู่แล้ว
ใช่
อันนี้จะเป็น
ตัวนี้พร้อมเข้าอยู่นะสภาพดี
ครับผม
สวยๆเลย
ส่วนด้านนี้นะครับที่เห็นอยู่นะครับก็จะเป็น ห้องครัว
แบบรับแขกห้องทานอาหาร่นะ
ซึ่งทำแยกใช
มา ตัวนี้กี่ตารางเมตรพี่โย
ประมาณ217ตารางเมตร
217 ตารางเมตร
ครับผมแล้วก็มี
นะครับคูณเข้าไป
ใช่
คูณเท่าไหร่ดีคูณ10,000แล้วกัน อ่ะคูณ10,000ต้องมี2 ล้านกว่าละ
ใช่แต่อันเนี้ยที่สำคัญนะเป็นบ้านไม้อะ
ไม่รวมค่าที่ดินนะ
เป็น
ไม้สวยๆนะครับพร้อมเข้าอยู่มากอย่างนี้อันนี้ก็จะเป็นทรง
ครับผม
เป็นร้านนาร่วมสมัยมาเนาะเป็นใต้ถุนสูง
ครับ จากพื้นที่ด้านหน้านะครับที่ติดถนนประมาณเกือบ100
ครับ
เมตร
ครับ
แล้วก็ด้านในจะเป็นสิ่งปลูกสร้าง
ครับ
มาก็จะด้านหลังจะมีเป็นสวนนะครับ สามารถใช้แบบว่า
ทำอันนี้
พักผ่อน
ตรงโซนนี้ถ้าเกิดใครไปนั้นมาก็ที่จริงสามารถทำสิ่งปลูกสร้างเพิ่มได้อีก
ครับผม
ถ้าท่านใดทำธุรกิจต่างๆเพิ่มอีกสร้างโกดังอะไรเพิ่มเติมต่อได้เลย
เดี๋ยวน้องเบนดูนี่นันทนาการด้านขวา <laughs> นี่
อันนี้ก็จะตามแนวเขตก็จะตามรั้วนี่เลยเนาะพี่
ครับผม
ครับผมด้านนี้ก็จะมีโรงเรือนสำหรับเลี้ยงไก่อะไรเงี้ยอันนี้ก็ทางเจ้าของไว้สันทนาการ
ลงเงินเลี้ยงไก่เป็นฟาร์มเลี้ยงไก่ ไว้ผ่อนคลาย
ใช่ ส่วนสเกลมันใหญ่มากแปลงนี้เดี๋ยวผมจะแปะ
ครับผม
ภาพและวิดีโอมุมสูงให้ด้วย
ครับผม
นะเดี๋ยวเราจะได้เห็นรูปแปลงกัน
ใช่
นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนแรกที่ดินในส่วนแรกเพราะมันจะมีเป็นที่ดินเปล่าส่วนหลังอีก
ครับผม เพราะว่า
ด้านหลังอีก
ที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นโฉนดรวม3โฉนด
ใช่
เนื้อที่รวม18ไร่นะครับ 61ตารางวานะครับ
ครับผม ครับท่านใดเพิ่งเข้ามาชมผมขอรายละเอียดให้ท่านผู้ชมเผื่อท่านใดเพิ่งเข้ามาอีกสักหนึ่งรอบพี่โย
ครับผม ก็ที่ดินแปลงนี้ครับตั้งอยู่ตรงสี่แยกน้ำอ่างนะครับก็คือติดกับถนนน้ำอ่าง
ครับ ของแสนขัน
ของแสนขัน
ครับจากแยกน้ำอ่างก็ประมาณ200 เมตร
ใช่
นะครับ ท่านใดที่กำลังหาไว้ลงทุนทำธุรกิจต่างๆต้องการหน้าร้านต้องการโกดังต้องการพักอาศัย
ครับผม
นะครับ คุ้มนะครับแปลงนี้แค่สิ่งปลูกสร้างโอ้โห รวมกันเนี่ย 5-6 รายการเนี่ย ก็แบบโอ้โหเยอะมากนะ
ครับผม
ครับผม มา
ส่วนด้านหลัง
ครับ
ด้านหลังหลังจากด้านหน้าของเราจะเป็นเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยร้านค้าโกดัง ส่วนด้านหลังก็จะเป็นที่ดินเปล่า
โซนที่ดินเปล่าละ นะครับเดี๋ยวส่องให้ดูด้านหลังนิดนึงแล้วกันเนาะ แต่อันนี้เดี๋ยวผมว่าเราเป็นการแปะภาพมุมสูงให้ท่านผู้ชมดูดีกว่า
ครับผม เพราะเรามีภาพมุมสูงอยู่แล้ว
นะ ใช่เดี๋ยวเป็นผมแปะเป็นวิดีโอให้เลยเดี๋ยวให้น้องเบนซ์ส่องกล้องให้ดูก่อนแล้วกัน ว่ามันก็จะประมาณนี้อย่างงี้มันก็จะเป็นที่โล่งๆนะ ที่ได้รับการพัฒนาเรียบร้อยทั้งหมดละนะครับผมถึงบอกว่า ถ้าท่านใดซื้อไปเนี่ยทำธุรกิจต่างๆ สเกลที่ดินใหญ่มาก
ครับผม
พร้อมตอบโจทย์สำหรับธุรกิจทุกอย่างนี้ดีกว่าราคาทำเลเนี่ย โอ้เพียง200 เมตรจากถนนหลักเส้นพิษณุโลกเด่นชัยสาย 11 ทางหลวงหมายเลข
ครับผม
11 เพียง200 เมตรแล้วก็หน้ากว้างติดถนนลาดยางเนี่ยสำหรับแปลงนี้เนี่ย
เกือบ
100 เมตร
ใช่ใช่ อันนี้ถือว่าแบบ มามองเรื่องราคาที่ดินกับสิ่งปลูกสร้างผมว่ามันคุ้มมากๆเลย
ครับ ใช่เลย นะครับก็โอ้โหสิ่งปลูกสร้างตอนนี้เหล็กขึ้นนะ
ครับผม
ปูนขึ้นค่าแรงขึ้นนะ
ก็คือ
ตีผมแปลงง่ายๆเลยแปลงนี้นะ ให้ค่าปลูกสร้างนะตารางเมตรละ 10,000
อืม
เอาแบบถูกเลยนะตารางเมตรละ
ครับผม
10,000 เมื่อกี้ 5-6 รายการเนี่ยผมว่ามี
เกือบพันตารางเมตรอะ
เป็นพัน
ใช่
เนี่ยมีโรงเนี่ยอันนี้ไอที่เขาทำต่อเติมโรงเลี้ยงไก่ไว้เนี่ยไม่ใช่แบบทำเอาไม้เอาอะไรมาต่อเติมนี่ปูนนะพี่
ครับผม
นี่เรามางั้นหน่อยนิดนึงเนี่ยมันไม่เขาทำแบบจริงจังนะไม่ได้ทำแบบเล่นๆแล้วก็อย่างในส่วนแรกเนี่ยมีรั้วคอนกรีตครบหมดแล้วด้วย
อ่า ครับผมเนี่ย
ในส่วนของตัวที่อยู่อาศัยนะ
อ่า
ครับ
ตรงนี้ก็ได้เว้น
มา
มุมนี้ก็ได้
พี่โอมาผมขอสรุปเลยแปลงนี้
ครับผม สรุปแปลงนี้นะครับ
รายละเอียดมาเลย
แปลงนี้นะครับเป็นที่ดินเนื้อที่รวม
ครับ
18 ไร่ 61 ตารางวา
ครับผม
ครับผม ประกอบด้วยสิ่งปลูกสร้างก็จะมี อาคารพาณิชย์2 ชั้น
3 คูหาครับ
3 คูหา มีตัวหน้าร้านเป็นซึ่งเป็นอาคารอยู่ประมาณ 200 เป็นประมาณ
1 ชั้น เป็น1 ชั้น
240 ตารางเมตรครับผมแล้วก็จะมีโกดัง
แล้วก็มีเป็นโกดัง
2 หลังอันนี้
ครับผม
แล้วจะประกอบด้วยที่อยู่อาศัยก็จะเป็นบ้านเดี่ยว
อันนี้ บ้านไม้ใต้ถุนสูง
บ้านไม้ ครับผม
ก็สภาพสวยๆพร้อมเข้าอยู่ได้ทันที่
ใช
นะ กับราคาเพียง
ราคาเพียงแค่18 ล้าน
โอ้ยเฉลี่ยแค่ไร่ละล้านนะ
ใช่
ไร่ละ1 ล้านบาทได้ทำเลอย่างนี้นะ
ก็ ที่ดินเปล่าอ่ะก็ลองไปดิไปซื้อ
ครับ ร้านนี้ได้สิ่งปลูกสร้างด้วยนะ
เหมือน ในสิ่งปลูกสร้าง
ได้สิ่งปลูกสร้างด้วยนะ
ครับผม
แล้วก็อย่างคือที่ดินเนี่ยถมเต็มพื้นที่แล้วนะ
ใช่
โอ้ค่าเฉลี่ยอันนี้เอาค่าเฉลี่ยที่ดินก่อนเลย
ต่อไร่
ต่อไร่ไร่ละ1 ล้าน
ถือว่าถูกมากนะ
ถูกนะเพราะได้ของได้อันนี้ในสิ่งนี้ไปได้บ้านได้ตัวอาคารได้ตัว
ครับผม
ก็ประมาณ1,000 ตารางเมตร 1,000 ตารางเมตรเอานี้เลยอะตีไป10,000
10,000อะ
ก็10 ล้านนะ
10 ล้าน เฉพาะสิ่งปลูกสร้างก็10 ล้านครับผม
ใช่ ท่านใดที่กำลังหาที่ดินไว้ทำธุรกิจต่างๆ
ครับผม
ทำหน้าร้านพักอาศัยหรือว่าจะปล่อยให้เช่าทำหน้าร้านต่างๆเนี่ยผมว่า
คือถ้าเป็นนักธุรกิจที่ผมเล่นก็คือ1เป็นจุดรวมสินค้า
ได้นะ ใช่โกดังอ่ะ
2 โกดัง3คุณสามารถขยายเป็นบ้านพักโรงแรมเพราะว่ามันติดถนน
ใช่
อันนี้
ใช่ถูกต้องรีสอร์ทอะ
ใช่
สเกลสบายเลยอะ
คือสามารถ
เข้าง่ายออกสะดวกแล้วมีไล่สเกลได้เยอะมีต้นไม้ใหญ่
ครับผม เพราะว่าที่ดินด้านหลังนะครับติดถนนนะครับติดถนนริมคล
ใช่ เป็นคลองสาธารณะ
อง ใช่
เดี๋ยวเรามีแปะภาพมุมสูงให้ดูว่ามีคลองแล้วมีน้ำทั้งปีและอย่างถ้าใครจะหาไว้ทำรีสอร์ท
ครับผม
ต้นไม้ มีครบหมดแล้วไม่ต้องรื้อออกนะต้นไม้พวกนี้เราเก็บไว้แล้วก็ทำเป็นรีสอร์ทสไตล์สวนนะ
ใช่ ครับผม
อย่างที่เราไปแบบไปเชียงใหม่ไปสวนผึ้งไป
ใช่
อย่างพวกนี้ที่ราชบุรีอย่างเงี้ยผมไปอย่างเงี้ยก็เห็นชัดเลยว่าเขาเก็บต้นพวกนี้ไว้สวย
ครับผมถ้าท่านใดสนใจนักธุรกิจหรือต้องการลงทุนอะไรเงี้ยก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์โทร
ครับ ครับ
089-215-022 หรือเบอร์โทรสำนักงาน 055-441-456 ครับผม
แล้วก็ฝาก อีกหลายๆช่องทางก็ YouTube นะเพจของเรานะ
ครับ
ครับก็มีตอนนี้ก็มี TikTok ไปติดตามกันได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม
Subscribe ให้พวกเราด้วย AM assets นะครับก็เจอกันสม่ำเสมอแน่นอนจันทร์พุธศุกร์นะครับเวลาเดิม
ครับผม
12:30 น.เที่ยงครึ่งทานข้าวกันเสร็จอะไรเรียบร้อยมานั่ง
ครับผม
ดูบ้านดูที่ดินสวยๆสำหรับการลงทุนในจังหวัดอุตรดิตถ์กัน
ครับผม
นะครับใครไม่อยากพลาดโอกาสดีๆเป็นเศรษฐีที่ดินนะครับมากดติดตาม AM Asset ไว้ได้เลยนะครับรับรองว่า
ครับผม
ของเราเนี่ยราคาโดยตรงจากเจ้าของทุกแปลงแถมยังมีบริการยื่นสินเชื่อให้ฟรีอีก
ครับผม ใช่
นะครับ
ก็ฝาก ที่ดินแปลงนี้ไว้ด้วยนะครับ
ใช่ ก็ท่านใดสนใจแปลงนี้สอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลย
ครับผม
นะครับจะคอมเมนต์มาหรือว่าใจร้อนโทรเข้ามาได้เลยเรามีบริการรับสายตลอดนะครับ
อ่า ครับผม
ก็เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมไปแปะรายละเอียดไว้ให้เพิ่มเติมไว้ให้เช่นภาพมุมสูงหรือว่าสเกลต่างๆท่านใดต้องการรายละเอียดข้อมูลที่ลึกกว่านี้
ครับ อ่า
ทักเข้ามาเดี๋ยวเราส่งจัดส่งให้ทันทีเลย
ครับผม อ่า
นะครับวันนี้
ก็วันนี้ก็ต้อง
ยังไง ครับ
ขอตัวก่อน
<laughs> ขอตัว
<laughs> เอาหัวไว้นี่
<laughs> โอ้มุคลาสสิก
ก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับมันจะมีซับสวยๆดีๆเข้ามานะครับ
ครับผมใช่ ครับ
ไม่ว่าตั้งแต่
บ้านเดี่ยวที่ดินราคาพาณิชย์ได้หมด
ของเรามีทุกอย่างครับอย่างที่บอกคือตั้งแต่ที่อยู่อาศัย
ครับ
แปลงเล็กๆกลางๆใหญ่ๆถึงใหญ่
ครับ ใครอย่างนี้ป่ะ
จุดศูนย์รวมอะ
ตอบทุกโจทย์ของคุณคุณอยากได้แบบไหนมาออเดอร์กันไว้มานั้นกันไว้อยากจะพักอาศัยอยากจะลงทุนให้เช่าหรือว่าอยากจะทำเป็นธุรกิจอย่างนี้
ครับผม ครับผม
เข้ามาพูดคุยปรึกษากัน
อ่า
เดี๋ยวเรามีพนักงานคอยให้คำปรึกษาฟรีนะครับเข้ามาเลยยินดีให้บริการทุกท่านวันนี้
ใช่ อ่า
ก็ขอบยอกกับพี่โอก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่
ครับผม ขอติดตามเป็นกำลังใจให้เรา
คอยติดตามเรามาตลอดนะครับก็ เราสองคนพี่น้องวันนี้และทีมงาน AM Asset ครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวให้น้องเบนแพนให้ดูอีกทีมา